วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะทำสามได้สอง เอ้ยทำสองได้สามนะคะทำสองอย่างได้สามอย่าง สามอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นสามอย่างที่เชื่อว่าทุกคนอยากได้แน่นอนนะคะ อย่างแรกก็คือ wealth ความมั่งคั่ง อย่างที่สองคือ honor เกียรตินะคะ และอย่างที่สามก็คือ long life คือชีวิตยืนยาวนะคะ คือบังเอิญว่าพี่นีน่ะไปอ่านถ่าย ไอ จี นะคะ แล้วก็เจอโพสต์หนึ่ง เป็นโพสต์ข้อคัมภีร์มาจากสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สี่ นะคะ บอกว่า Through humility and fear of the Lord lead to riches, honor and long life นะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าสิ่งที่ต้องทำสองอย่างก็คือ humility and fear of the Lord ที่จะนำไปสู่ สาม อย่างที่ทุกคนอยากได้ก็คือ rich, honor แล้วก็ long life นะคะ สองอย่างที่ว่าก็คือความถ่อมใจ พระคัมภีร์ภาษาไทยจะเขียนว่าความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้านะคะ จะทำให้เราได้รับความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตที่ยืนยาว ถ่อมใจเนี่ยคนอาจจะงงนะ คน คนจะรู้จักแต่ถ่อมตัว เช่นแบบมีคนชมสวย อุ๊ยไม่เลย มีคนชมเก่ง โอ๊ยไม่ค่ะ อะไรเงี้ย ความถ่อมตัวแบบนั้นกับความถ่อมใจไม่เหมือนกันนะคะ ความถ่อมใจเนี่ยสำหรับพี่นินเนาะ มันคือความ มั่นใจว่าเราได้รับชีวิตแล้วก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า คือเรามีชีวิตที่ดีมาก เราจะมีความมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันเราจะไม่ได้มั่นใจว่าเราดีกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็เป็นคนที่พระเจ้าทรงรัก แล้วก็ทุกคนมีของประทานหรือความสามารถที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นความถ่อมใจก็คือการที่เรามั่นใจ แต่เราไม่ได้มั่นใจว่าเราดีกว่าคนอื่นนะคะ ส่วน fear of the Lord หรือความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยก็น่าจะเป็นหลายความรู้สึกรวมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความยำเกรง ความเกรงใจนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักและเกรงใจใครบางคนเนี่ย เราก็จะไม่อยากทำอะไรให้เขาเสียใจนะคะ ก็เลยจะบอกว่าเคล็ดลับของความสำเร็จที่ถูกสัญญาไว้ในพระคัมภีร์นะคะ ก็คือว่าให้เราถ่อมใจและให้เรายำเกรงพระเจ้า แน่นอนว่าถ้าเราทำสองอย่างนี้นะคะ เราจะมี ความมั่งคั่ง ได้รับเกียรติและมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ทำสามได้สอง เอ้ย ทำสองได้สามนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ